เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาที่กองบังคับการปราบปราม พันตำรวจเอกวิชัย กำเนิดพรม รองผู้บังคับการปราบปราม แถลงจับกุมนายธันพิชาหรือมาย รอดหนองเข็ง อายุ 28 ปี หลังก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงนายมานพ อำเท้า อายุ 27 ปี แฟนหนุ่มเสียชีวิตที่จังหวัดขอนแก่น โดยตำรวจกองปราบจับกุมได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา พันตำรวจตรีณัฐดนัย สีแขไตร สารวัตรกองกำกับการ 3 กล่าวว่า คดีดังกล่าวเริ่มจากตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น รับแจ้งพบศพนายมานพถูกแทงด้วยมีดเสียชีวิตภายในห้องเช่า เมื่อตรวจสอบก็พบร่องรอยการต่อสู้ แต่พบว่านายธันพิชาแฟนสาวประเภทสองที่อยู่กินด้วยกันมาเกือบ 7 ปีหายตัวไป เมื่อตรวจสอบพบภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่า
เออเราอึดอัดอะไรเราพูดได้นะ
ผู้ต้องหาหอบหิ้วถุงดำ2ถุง มีกระเป๋าอีก1ใบ ซึ่งคาดว่าเป็นผ้าเปื้อนเลือดนำไปทิ้งขยะ ก่อนเดินเท้ากว่า 15 กิโลเมตร ไปที่ขนส่งจังหวัด แล้วเดินทางไปเปิดห้องพักที่จังหวัดอุดรธานี โดยใช้ชื่อและเลขบัตรประชาชนปลอม ก่อนเดินทางไปหลายจังหวัด และมาซ่อนตัวในกรุงเทพมหานครจนถูกจับกุมในที่สุด ส่วนสาเหตุมาจากผู้ตายกำลังไปมีแฟนใหม่เป็นผู้หญิง จึงเกิดอารมณ์โกรธและก่อเหตุดังกล่าว
กี่วันแล้วไปยังไงบ้างครับเล่าให้ฟัง
เบื้องต้นเนี่ยเราสืบสวนก็ไล่ไทม์ไลน์ที่ ขึ้นให้สื่อมวลชนดูนะครับ ก็ตั้งแต่ออกจากที่เกิดเหตุไปกาฬสินธุ์ไปอุดร ไปพิษณุโลก ไปเชียงใหม่นะครับ กลับมากรุงเทพก็วนเวียน เที่ยวทั่วไทยนะครับตำรวจก็ไปทั่วไทยเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าเราข้อมูลการสืบสวนแล้วก็คิดว่าก่อนหน้าที่จะมารู้จัก คนตายก็น่าจะมีเพื่อนคนอื่นด้วย นะครับ ซึ่งเราสืบสวนไปก็น่าจะมีเพื่อนหลายจังหวัด เราก็ระวังทุกที่นะครับ แล้วก็ใช้กำลังตำรวจพอสมควร นะครับเพราะผู้การขอนแก่นกับผู้การกองปราบก็พยายามที่จะไม่ให้เคสเนี่ยหลุดไปได้ เนื่องจากว่าประชาชนในพื้นที่ขอนแก่นสนใจ นะครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้เสียหายก็พยายามติดตามข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ได้
อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับ